เออ
สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน
เฮ็ดให้เบิ่ง
เฮาก็มาเฮ็ดเวียกซ่อยเฒ่าพ่อ มีบ่าวคำแหล่มาเฮ็ดซ่อยนำป้าลุงเอ้ย เฮ็ดมาหลายมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดฮั้วอ้อมงัวไว้ก่อน ลงกล้าสิลงนาแล้ว
อ้อมฮั้วเมี้ยน
จะได้ดำนานี่มันสิยากงัว พาลูกชายมาเฮ็ดเวียก เฮ็ดหลายมื้อแล้วบ่ได้ถ่ายลง
คือยานแท้
ยานมันเปิดไว้ เดี๋ยวกะปูมันจิกก่อน
สวัสดีพี่น้องนำเลยก็ได้
สบายดีป้าลุง
เพิ่นมาเฮ็ดซ่อย ฮั้วเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เหิงล่ะ ของเฮาหากมาเฮ็ดใหม่
ให้กูหันไป
คันแม่นบ่ได้ยานก็บ่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดดอก มันยานแล้วเฮ็ดใหม่
ลุงกลมกับซอมบี้ลงปาดคันนา
ได้จักคันแล้วปาดมื้อวาน
ใช่ก่อน
ลาวปาดมื้อวานจะได้จักคันแน่ กล้าลาวยาวแล้วบ่เนาะลุงกลม
หากะตกมื้อวานมื้อซืน
ยามเวียก บ่ได้อยู่ยามเวียก เวียกอย่างเดียว ไปดึงไป
มาดึงให้อีพ่อมือตะวิด มือจนโพง
3-4 นาทีแล้วก็พักไว้ บ่ต้องหยุด แล้วไปถ่าย ไปถ่ายเอาอยู่เฮือน ไปถ่ายเอา โอ้ย ลูกชายใหญ่ก็เบามือแน่พี่น้องเอ้ย หากบ่เบาในความเว้า เบาแต่มือแน่ ลูกชายซ่อยเฮ็ดเวียกก็ได้
เอายับลงอีก
มาซ่อย คำแหล่ก็มาซ่อยมื้อนี้ เฮ็ด 3 มื้อแล้วยังบ่แล้ว เอาขึ้นไปยังอยู่เทิงฟ้าพุ้น
ยัง ยัง
ปะสิทูดลงแบบใดบัดนี้ โอ้ เฮ็ดแบบนี้ก็โห ไปอยู่นำแม่เฒ่าไล่หนีมื้อเดียวแล้ว มันเฮ็ดใส่กูบ่ บักห่าน้อยมึงเอ้ย
<laughs>
หยุด อย่าเตียง ตึงไว้เลยอย่าเตียง นะ มันเข่งกันนี่
งัดไป งัดไป
กดก่อน
งัดมาหลักต่อไปป้าลุง
หยุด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 
พอดีแล้วเฮาว่าส่ำนั้นนะ
อย่าตีง งัดไปเลยก็ตึงตึง เออ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ อย่าตีงเด้อ อย่าตีงเด้อ อยู่ซื่อ จับมันคักคนยัง จับแบบคัก
จับแบบคัก บอกแล้วมันก็เก่ง ว่าแต่ได้เราได้คือเก่ง
มื้
อนี้สิไปเฮ็ดต่อ
เฮ็ดหยัง
น้ำเจ้าลงมาอยู่พ่อ ใกล้สิแล้วแล้วป้าลุงเอ้ย ยังงัดอีกเส้นเดียวก็แล้ว ตอก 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 <laughs> พี่ พี่ พี่
ตดแบบนี้เป็นขี้เสลอ
รักคุณ
มาสิจับให้
โอ้ รักข้างหลัง
บรรยากาศก็ครึ้มครึ้ม
ฮ้อนๆ บรรยากาศครึ้มๆ ฮ้อนๆ
เฮ็ดเวียกม่วนพี่น้องแม่นี่
เฮ็ดเวียกก็ม่วน บรรยากาศก็ดี
บ่ห่างโพดติ
พอดีแล้วส่ำนะ
ห่างบ่ห่างก็ต้องที่
อ่ะก่อน
ดัดกอก
แดดกอก
หยุดหยุดจะทิ้ง ไป ถึงแต่กอกด้วย
ไปรับจ้างงัดลักงัว งัดลักฮั้วได้แล้วบัด
เออ เอาเอ้ย
ไปตอกนี่อยู่ไส มาตอกนะแม่ เข่งแล้วบ่ จับเบิ่งดู ยังบ่เข่ง
พอดีบ่ จริง
แล้วทางนี้ก็ยังข้างหนทาง เฮ็ดอยู่บ่ทางหนทาง
มันก็เฮ็ดแล้วมันออกได้เนาะ
มดแดง มดแดง
อีกแล้ว
มาตอก มาตอก มดแดงมันเยอะเลยนี่
ได้แล้ว
ยัง
โอ้ย
โอ้ย อีหยังอีกเลย เหล็กตะปูก็ย่านฮอดไม้ป้าลุงเอ้ย บ่สมชื่อเป็นเหล็กซ้ำ น่ะ มดแดงเยอะอีกเลย
อย่าติง อย่าติง นั่น
อย่าติง อย่าหันใจ
เหล็กตะปูติหันใจแท้ หักก่อน
แล้ว
ฮะ
แล้วมันติดเรียบร้อยแล้ว
ยังอีกเส้นหนึ่ง
เบิดแล้วบัดนี้
เส้นหนึ่งบ่ทันเอามาใส่ ยังหลายเวียก
เวียกยังหลาย ต้องพากันคึม
ฝนตก ฝนตก เป็นโมงแล้ว
หญ้าต้นเท่าพ่อไถปลูกกำลังเป็น กำลังติดป้าลุงเอ้ย มันกำลังติด เขียวอำลึม ปลาในคันหนองเฮายังหลาย เครื่องปลูกติดเบิดเลย ต้นมันก็มี อ้อยก็มี ต้นบักหุ่ง ต้นนั้น มะกล้วย น้ำก็สิเต็มหนองแล้วป้าลุงเอ้ย จากตอกหลักฮั้วแล้วก็หาพักผ่อนเฮา ต้นกอหัวสิงไคต้องปลูกแต่เหิงแล้ว กอใหญ่กว่าเก่าอีก ต้นบักพริกเท่าพ่อ ติดเบิดละ กอไผ่ก็ติด ถั่วผักบง เครือใหญ่อีหลีป้าลุงเอ้ย ต้นพร้าวเฮาก็ติด มันหากยังบ่ขึ้น ต้นหมากแตแฮ โตเครือหมากบวบหั้นนะป้าลุงเอ้ย หุ้มห้องน้ำเฮาเบิดแหละ แต่กล้าเฮามันกำลังออก ประมาณขาข้อมือแหละป้าลุงเอ้ย ส่ำนี้ ตก ฝนก็สิตกอีกแหละ ตกมานี่ ผู้ใดเอากล้าก่อนได้ดำ
ไปเอากล้าก่อนได้ดำก่อน มาเกี่ยวข้าวก็ได้เกี่ยวข้าวแต่คน
เออ คักขนาดเลยเจ้า เด้ ลาเด้อป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์น้องดีแทคเด้อป้าลุง กดติดตาม สบายดี